กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ ก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะอัปเดตครับผม patch note กิจกรรม สี่จุดห้า ปีไปนะครับนะแน่นอนครับผมทาง Official ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมอีกแล้วครับ โดยรอบนี้ครับผมนะจะเป็นการอัปเดตครับผมในส่วนของกิจกรรมต่างๆครับผมก่อนที่จะเข้าในส่วนของ patch สี่จุดห้า นะครับนะต้องบอกเลยว่าก็จะมีการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมต่างๆครับผมที่กำลังเข้ามาให้พวกเราสามารถสะสมหาเพชรนะครับผมนะก่อนที่จะเริ่มในส่วนของกิจกรรม festival ได้นะครับนะงั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่ารอบนี้เนี่ยจะมีอีเวนต์อะไรให้เราทำบ้างครับผมก่อนที่จะเข้าในส่วนของ patch note สี่จุดห้า กันนะครับว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับโดยอย่างแรกครับผมนะก็จะมามีการพูดถึงในส่วนของการอัปเดตในวันที่ สอง ธันวาคมนี้นะครับนะซึ่งหลักๆก็จะเป็นการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับนะแน่นอนว่าเราจะไม่สามารถเข้าเกมได้ครับนะโดยจะเริ่มปิดปรับปรุงตั้งแต่ช่วงเวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับนะแล้วก็เช่นเดิมครับผมมีเพชรนะครับผมนะเข้ามาแล้ว สามร้อยหกสิบ เพชรครับผมนะในตู้จดหมายกันนะครับนะอ่าและก็เพชรนี้ก็จะสามารถอยู่ได้แค่ถึงวันที่ เก้า ธันวาครับทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดอัปเดตกันบ้างนะครับนะอัปเดตครับผมในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ครับผมก็จะมีหลักๆก็จะมีตามนี้นะครับก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของกิจกรรมนะครับนะก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตู้น้องอิซึนะชุดว่ายน้ำจีเซชุดว่ายน้ำนะครับนะก็เป็นตู้กาชา limited ครับและก็ตู้เพิ่ม rate ทั่วไปครับผมเป็นตู้ของเลงเงะและก็ยูคารินะตู้นี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่เก้านะครับนะและก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะงบการเงินชาเล่กลับมาอีกแล้วนะครับนะและก็ต่อมาในส่วนของสอบประเมินผลครับนะโดยจะเป็นสอบคุ้มกันในรอบนี้ และก็ตามมาด้วยในส่วนของตู้กาชานะครับนะวันที่ เก้า ธันวาจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาครับนะก็จะเป็นตู้ของน้องเมียโกะซากิและก็โมเอะชุดว่ายน้ำนะครับนะเป็นตู้กาชาทั่วไปครับพร้อมกับการอัปเดตในส่วนของ raid boss ไคเตนเจอร์กลางแจ้งกันนะครับนะอืม โอเคครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรม อ่าปฏิบัติการพิเศษภาคฤดูร้อนนะครับผมนะการไล่ล่าของกระต่ายแล้วก็ในเรื่องนะครับผมนะก็จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของในเรื่องกิจกรรมกุ้งที่หายไปรอบนี้จะเข้ามาเป็นในส่วนของอีเวนต์ถาวรกันแล้วนะครับ อ่าโอเคครับงั้นเรามาดูในส่วนของอัปเดตกันนิดนึงนะก็แน่นอนครับผมว่าวันที่สองครับผมนะก็จะมีตู้กาชาครับผมนะตู้ของน้องอิซึนะนะครับผมนะตู้ของน้องจิเซครับผมสองตู้นี้จะเป็นตู้ limited นะครับนะและก็มีตู้ทั่วไปครับผมก็คือตู้ของยูคาริและก็เลงเงะนะครับนะอันนี้ก็คือจะเป็นตู้กาชาครับผมนะตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่เก้าธันวาคมนี้นะครับแล้วก็ต่อครับผมในส่วนของตู้กาชาเพิ่ม rate ครับผมนะที่จะต่อมาในวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบหกครับนะก่อนที่จะเข้าอีเวนต์ festival ก็จะเป็นตู้ของน้องมิยาโกะซากิแล้วก็โมเอะชุดว่ายน้ำนะครับนะแล้วก็ต่อมาในส่วนของการอัปเดตงบการเงินชาเล่นะครับนะอันนี้ก็จะเข้ามาครับผมนะในช่วงกิจกรรมของตู้ วันที่เก้านะครับนะก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆครับอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับผมหลักๆก็แค่ให้เราใช้พลังงานนะครับผมในเรื่องของการลงดงลงด่านครับผมฟาร์มทรัพยากรตรงส่วนนี้ก่อนนะก็พูดง่ายก็คือเหมือนกับประมาณว่าให้เราเตรียมตัวนะครับผมนะเตรียมทรัพยากรเพื่อรอเล่นในส่วนของกิจกรรม festival ขึ้นมานะครับนะและสุดท้ายครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมพิเศษครับผมนะเป็นกิจกรรมบันทึกกิจกรรมนะก็จะเป็นในส่วนของการไล่ล่าของกระต่ายครับผมแล้วก็เลื่อนรับของกุ้งที่หายไปนะครับก็จะเข้ามาเป็นในส่วนของอีเวนต์ถาวรแล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อมาครับผมในส่วนของรายละเอียดครับนะก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีสอบประมวลผลครับผมสอบคุ้มกันนะครับอันนี้เริ่มในวันที่เก้านะไอ้วันที่สองนะครับนะแล้วก็วันที่เก้าครับผมก็จะเป็น Grand Raid Boss ไคเทเจอร์นะครับนะอันนี้ก็แนะนำนะว่าไม่ควรพลาดครับผมเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของเพชรแล้วก็ตั๋วกาชาซึ่งตั๋วนี้จะเอาไปใช้ครับผมนะเพื่อลุยในส่วนของ กาชานะครับผมนะตู้ของตู้ festival นะครับนะก็เก็บในส่วนของกิจกรรมไคเทเจอร์ตัวนี้เข้าไว้ก็แล้วกันแคมเปญภารกิจ normal คูณสองนะครับผมแคมเปญ อี เอ็กซ์ พี คูณสองแล้วก็แคมเปญคำขอพิเศษคูณสองทัวร์เรียนคูณสองครับนะก็ประมาณนี้ครับอ่าดังนั้นสรุปง่ายๆครับผมนะในส่วนของอีเวนต์รอบนี้ครับนะก็จะเป็นอีเวนท์ที่ให้เราเนี่ยอ่าเรียกว่าพักหายใจครับผมก่อนที่เราจะลุยในส่วนของคอนเทนต์หนักๆเข้ามาที่จะตามมาในอนาคตนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของตู้กาชาทั่วไปครับผมนะให้พวกเราเนี่ยค่อยๆพักสะสมของสะสมพลังงานครับแล้วก็ไปรอกดตู้กาชากันได้เลยนะครับนะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับนะสิ่งที่เราโฟกัสครับผมจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของพวกกิจกรรมตี Grand Raid Boss ครับนะเพราะว่า Grand Raid Boss เนี่ยจะมีทั้งเพชรนะครับนะแล้วก็มีตั๋วกาชาครับซึ่งตั๋วนี้เราจะเอาไปใช้ในการกดตู้ festival นะครับนะส่วนใครจะกดตู้ของเซอาหรือจะตู้ของไดกิสะมิกะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งในส่วนของงบการเงินครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้เราเนี่ยไปลงด่านทั่วไปนะครับนะซึ่งก็จะอยู่ในช่วงของคอนเทนต์ normal คูณสองพอดีเราก็สามารถลงฟาร์มหาทรัพยากรครับผมเพื่ออัปเกรดตัวละครขึ้นมาแค่นี้ก็โอเคส่วนสอบบนผลครับนะอันนี้เป็นสอบคุ้มกันนะครับนะหลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับผมนะก็จะเป็นการอ่าเพิ่มนะครับผมในส่วนของความเสียหายนะครับผมเพิ่มดามแรง damage ครับผมของนักเรียนของฮิเกียโกะนะครับผมนะให้สามารถตีแรงขึ้นครับดังนั้นเนี่ยสำหรับอีเวนต์รอบนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครอ่าพวกยูคาริชุดว่ายน้ำนะครับนะก็ค่อนข้างจะแสดงประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่เลยครับ อ่าหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับนะส่วนไคเทเจอร์รอบนี้ครับผมก็จะมีทั้งหมดสามสีเช่นเดิมนะครับนะก็จะมีในส่วนของอ่าเกาะแดงนะครับผมนะเกาะฟ้านะครับผมแล้วก็เกาะม่วงนะครับนะ อ่าประมาณนี้ครับนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลงในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะน้องกระต่ายนะครับนะที่จะเข้ามาในส่วนของอีเวนต์ถาวรเรียบร้อยแล้วใครที่อยากได้น้องมิยูนะครับผมนะก็สามารถมาฝากตัวส่วนนี้เพิ่มเติมได้เลยครับ อ่าที่เหลือก็จะมีในส่วนของ drop นะครับผม normal คูณสองเท่าครับนะอันนี้จะเริ่มแต่วันที่สองธันวาจนถึงวันที่เก้าธันวานะครับนะเป็นกิจกรรมที่ให้เราครับผมฟาร์มคงฟาร์มของไปก่อนนะแนะนำครับผมว่าควรจะฟาร์มเก็บไว้เยอะๆเพราะว่าหลังจากนี้ไปพวกเราจะเริ่มไปฟาร์มของ tier สิบนะครับผมช่องที่สามกันแล้วดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้ก็ถือว่าใช้จะอ่าประมาณว่ามาฟาร์มของที่พวก tier ห้า tier หก tier เจ็ด tier แปดครับผมที่กำลังขาดแคลนก็ฟาร์มไปก่อนก็โอเคครับเพราะช่วงบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรให้เรามาทำนะและก็ต่อมาก็คือคำขอพิเศษนะครับนะอันนี้ครับผมนะก็จะเป็นในเรื่องของการพวกฟาร์มทรัพยากรทั่วไปนะครับนะใครที่กำลังขาดแคลนเงินก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อ่าที่เหลือก็ไม่เป็นไรครับผมที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของทัวร์โรงเรียนนะครับนะทัวร์โรงเรียนเนี่ยก็ใครที่มีทรัพยากรพวกของอัพปืนครับผมน้อยๆก็ไปฟาร์มก่อนก็ได้นะครับนะ อี เอ็กซ์ พี คูณสองอันนี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับผมหรือท่านไหนที่ เอ็กซ์ พี ยังไม่สุดนะครับนะก็ใช้จังหวะนี้ครับผมในการดันทรัพยากรตัวเองขึ้นมาก็จะอยู่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับนะในวันเสาร์ที่หกแล้วก็วันอ่าจนถึงวันอาทิตย์ที่แปดนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับวันจันทร์ที่วันจันทร์ที่แปดนะครับนะโอเค อ่ะรวมๆก็จะประมาณนี้ครับนะดังนั้นในส่วนของการอัปเดตรอบนี้ครับผมนะจะเป็นการให้เราวอร์มเครื่องนะครับผมนะเตรียมคงเตรียมของเพื่อจะรอไว้อัพตัวละครตัวใหม่ครับผมที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตเป็นหลักเลยนะครับโอเคสรุปก็ประมาณนี้วันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ